เห็นไหม
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเล่นหนังกับพชร์อานนท์แล้วเป็นไงอ๋อนัดแปดนัด6 โมงถ่าย9 โมง
อ๋อเขาพูดเล่นของพี่อะมาก่อนนักแสดงอีกอย่าใส่ร้ายเพราะว่าพี่อ่ะแบบ
อ๋อเหรอ <laughs>
เรารู้ว่าเราเป็นคนรันงานไงเป็นควบคุมการผลิตด้วยแล้วก็ผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็มีผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อ่า
แต่พี่อะมาก่อนมาเตรียมงานเพื่อที่จะให้งานมันเดินเป็นคนดูแลเงินเป็นคนดูแลทุกอย่าง
อ่า อ่า
มันก็ต้องมาก่อนคนอื่นเขาแต่พวกนี้มันชอบพูดเล่น
เออ เออพูดเล่นคนเข้าใจผิดนะพี่
คนเราไม่รู้ว่าอันไหนเล่นอันไหนจริงพูดกันไปหมดแต่เขาก็แซวกันครับผม
อ่าแต่สุดท้ายทุกคนก็กลับมาร่วมงานกับพี่พชร์เหมือนเดิม
ใช่ก็กลับมาร่วมงานจริงๆกับพี่เป็นคนใจดีแต่คนคิดว่าพี่ใจร้ายเพราะหน้าพี่มันนี่ขนาดทำหน้า
เออ อืม เออ
soft มาจากเกาหลีแล้วนะ
อันนี้หน้า
หน้า soft แล้วครับผม
เอาแล้วไม่ ทำหน้ามาเพื่อมาให้นักแสดงเห็นว่าใจดี
ไม่น่าเป็นคนใจดีจริงๆ
<laughs>
นะครับ
น่ารักน่ารักเออ
ครับ อย่างเรื่องนี้เราก็มีผู้กำกับใหม่มาช่วย2 คนเขาก็ทำงานไปเป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะคุมเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะต้อง
อืม
save เรื่องเงินไงครับผม
เออ เอออย่างเรื่องนี้มีการกำกับป้ารัตนาด้วยพี่พศมันแปลกใหม่ยังไงมัน
มันไม่แปลกใหม่มันก็เคยกำกับแบบ อย่างเงี้ยมาเยอะแล้วนะครับก็รู้สึกว่า
อ่า
เราชินกับการทำงานแบบอย่างป้ารัตนา
อ่า เออให้แกอินพอไว้ไป
ไม่อิมพอไว้แกก็ต้องพูดตามบทบ้างนะไม่งั้นเรื่องมันก็จะไม่เดินไง
แล้วแกทำได้ใช่ไหม
ก็กว่าจะได้ก็2 ชั่วโมงนาน แค่ประโยคเดียว
โอ้
ครูถ้วยไปไหนแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ป้าเขาก็จะสับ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 ตลอด
เออ
แต่ก็น่ารักดีครับผม
แล้วมีเรามีวิธีแบบว่าทำให้เขาเข้าใจบทบาทยังไงพี่พศ
ไม่มีก็พี่ฟ้าแล้วก็ป้ายาย่าแล้วก็พี่อะไรเนี่ยช่วยกันแบบ
ด้วยกัน
แจ๊ดเวลาเล่นด้วยก็ต้องบอกแจ๊ดก็ต้องรับ ป้ารัตนาไว้นะว่าเขาจะไปทางไหนก็พยายามดึงกลับเข้ามาให้พูดไดล็อกเราให้ได้
ก็คือทุกคนช่วยกันนะคะพี่พศ
ช่วยกันนะเขามีทั้งหยิกทั้งอะไรป้าพอหยิกปุ๊บป้าก็ด่าเลย
แต่ก็เป็นมุกสดที่เรียกว่ามาดูแล้วมันสนุก
ใช่แต่ในหนังสนุกเพราะว่าป้าก็เล่นเต็มที่เล่นหลายฉาก
อืม
ไม่ได้เล่นนิดไม่ได้รับเชิญ
จ้ะ
แต่ป้าจะออกมาเยอะๆมันก็ไม่ได้เดี๋ยวหนังมันถ่ายไม่จบ
จ้ะ
เพราะว่าป้าก็ออกเป็นช่วงๆของเขาเป็นผอ.ครับผม
อยากถามถึงเรื่องที่เป็นประเด็นนิดนึงพี่พศเหมือนขึ้นนิดนึงเห็นน้องอีกคนน้องแบงค์ป่ะคะ
อ๋อน้องแบงค์
เออ
เออพี่พศยังไงบ้าง
เออ
ถามได้ไม่ต้องกลัวกูด่า
ถามได้ยังไงเออ
ไม่ด่าแล้วเนาะพี่พศ
ยังไงแม่
ก็คือที่เราออกมาพูดอะก็คือเราไม่รู้จักจริงๆ
อืม
แล้วมาพูดช่วงนี้หาว่าเราโปรโมทหนังอีก น้องเขามาเราเห็นคลิปก่อน
จ้ะ
รู้สึกว่าจ๊อกจ๊อกอะ เพจจ๊อกจ๊อกเขาจะส่งมาให้
เออ
แล้วเราก็เห็นคลิปเราก็บอกว่าไม่รู้นี่หว่าเราไม่รู้จักไง พอเราไม่รู้จักปั้งเราก็พูดออกไปว่าเราไม่รู้จักน้องไม่เคยเจอไม่เคยซื้อพวงมาลัยไม่เคยอะไรสักอย่างเลยที่เขาพูดมา เราก็เขาบอกไปแค่นั้นเองจุดประสงค์เราไม่ได้มีเจตนาไป
อย่างทางรายการเขาติดต่อขอโทษ
ทำร้ายเขา อ๋อก็ไม่เป็นไรไม่ขอโทษก็ได้เพราะเราก็ไม่ได้โกรธอะไรน้อง
แต่ก็ไม่ได้ติดต่อมา
อ๋อทางรายการเขาติดต่อมาแล้วเขาก็บอกเราว่าไม่น่าเอาไปลงก่อนเลยหมายถึงว่าไม่น่าเอาเพจเอาที่น้องพูดถึงพี่ไปลงก่อน เขาก็บอกว่าทำไมไปลงก่อนก็บอกอ้าวก็ผมเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่พชร์ก็คือมาไม่ได้หาแสงกับน้องหรือไม่ได้หาแสงอะไรเลย
แสงกูเยอะกว่านะ
เออ
ไม่ได้หาแสงก็เราออกมาปิดป้องปกป้องตัวเองว่าเราไม่ รู้จักน้องคนนี้แค่นั้นแหละ
ที่ผ่านมาเคยเจอกรณีแบบนี้บ้างไหมคะ
เจอเยอะแยะน้องแต่มันไม่เป็นข่าวไงเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เราก็แต่น้องนี่มันเป็นข่าวไงแล้วไปออกรายการทีวีรายการใหญ่อ่ะ มันเป็นข่าวใหญ่อ่ะเราก็เลยต้องแก้บอกว่าไม่ใช่เพราะเราไม่รู้จักเขาแค่นั้นเอง
เพราะว่ากลัวว่าจะกระทบกับทางพี่พชร์เองด้วยใช่ไหม
เขาทักมาขอโทษเราไหมครับ
ใช่มันกระทบไม่งั้นคนก็พี่ไปแอบอ้างได้หมดสิถูกต้องมา
อย่างนี้
เขามีทักมาหาเราไหมว่าขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้อง
ทางรายการน่ะเหรอ
น้อง
ตัวน้อง
อ๋อน้องไม่มีเพราะไม่เราไม่รู้จักเขาก็จะทักมาได้ยังไง
เอา
แต่เธอไม่รู้จักพี่อย่างเงี้ยเธอจะกล้าทักพี่มาไหมล่ะไม่กล้า
แล้วอย่างนี้เหมือนพี่พศก็ได้รับความเสียหายคนเข้าใจผิดแต่เราเคลียร์ตัวเอง
คือมันไม่เสียหายหรอกแต่เราอยากให้คนเข้าใจว่าเราไม่รู้จักเขาแค่นั้นเองแค่นั้นแหละคือจุดประสงค์แค่ พี่ไม่รู้จักน้องนะแค่นั้นแหละ
ก็เคลียร์แล้วก็จบกันไป
ก็จบกันไป
เอาเรื่องก้อยนิกกี้หน่อยเหมือนที่โพสต์
อ๋ออีนิกกี้เหรอแซวมันเล่น
อ๋อ
เรื่องที่แบบนิกกี้กับน้องก้อยเหรอคือจริงๆเป็นเรื่องของเขา
เออ ครับ
แต่เราก็แซวเล่นกับนิกกี้เราก็แซวเล่นอยู่แล้วแล้วก็ถามว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราไงเราก็แซวน้องมันเล่นครับผม
รู้ระแคะระคายอะไรบ้างไหมว่าจริงไม่จริงยังไง
น้องมีมาคุยบ้างไหม
น้องปรึกษาไหม
น้องก็คุยสนุกสนานแต่ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะนิกกี้ก็รักก้อยมาก
ทำงานได้ดีดูไม่เศร้าดูไม่มีอะไร
ไม่เศร้านะมันไม่ค่อยเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟังอยู่แล้วแต่มันดูจากอะไรหลายอย่างนิกกี้มันก็เอาอยู่อ่ะพี่ว่านะครับ
คิดว่าไม่น่าเลิกกันไหมพี่พศ
ไม่เลิกหรอก
ยังไงก็ไม่เลิกหรอกเนาะ
ไม่เลิกเพราะว่าเขารักกันแต่เขาอาจจะมีเป็นแฟนกันมันก็จะมีงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พี่พชร์เห็นข่าวที่มันออกมาใช่ไหมคะว่าแบบทั้งคู่แบบมีกระแสเลิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลิก ก็พี่แหละจะไปแซวมันออกรายการไง เพราะวันนั้นมันมาแซวพี่ออกรายการช่องหนึ่งแล้วพี่ก็แซวมันกลับแค่นั้นเองแต่มันจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะเขาก็วัยรุ่นน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็คืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย
น้องก้อยมาเยี่ยมที่กองบ้างไหมพี่พศ
น้องก้อยมาบ่อย
เออ
ตอนหอแต๋วแตกน้องก้อยก็มาส่งนิกกี้แล้วน้องก้อยก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ถามถึงเรื่องเซ็นเซอร์หนังหน่อยค่ะว่าในฐานะผู้กำกับมองยังไงคะกับการโดนเซ็นเซอร์
คือการเซ็นเซอร์หนังมันก็เป็นสิทธิ์ของกองเซ็นเซอร์เขาแต่มันก็น่าจะดูว่าอะไรมัน มันเรื่องจริงในสังคมเยอะแยะน้องเรื่องเกี่ยวกับศาสนาในสังคมแบบ
จ้ะ
เยอะแยะไปหมดใช่ไหมพอหนังเขามาเล่าให้ฟังว่าในสังคมเป็นแบบนี้เขาก็รับไม่ได้แต่ตอนนี้มันก็ต้องเปิดใจกว้างแล้วเพราะว่า เราเอาเรื่องจริงมาพูดในหนัง จะปิดบังคนไปถึงไหนเพราะคนก็คิดเป็นแล้ว
อืม
มือถือคนก็มีทุกคน
อืม
ข่าวมันก็เข้าหูทุกวันก็นั่นแหละ ก็น่าจะอารมณ์อร่วยกันได้ไม่ใช่แบบว่าเอาแต่แบบ มีอำนาจแล้วก็ ตัดอย่างเดียวไม่ใช่
พี่พศทำหนังมานี่
อย่างพอมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะทั้งคนในวงการหนัง แล้วก็คนคุณผู้ชมนอกวงการอยากให้มีการปฏิรูปอะไรแบบว่าอะไรแบบ
ปฏิรูปมันต้องเป็นปฏิรูปที่แบบกระทรวงวัฒนธรรมหรือเปล่าเพราะมันกระทรวงวัฒนธรรมเขาเป็นคนเซ็นเซอร์หนังใช่ไหมฮะมันก็ต้องปฏิรูปจากตรงนั้นว่าอะไรได้อะไรไม่ได้แก้กฎหมายกันไป
แล้ว
เพราะพูดกันอย่างนี้ก็น้องสังเกตดูเซ็นเซอร์หนังอะ ที่หนังมีปัญหาตั้งแต่อาบัติตั้งแต่ไทยบ้านตั้งแต่หอแต๋วแตกพี่ตั้งแต่อะไรส่วนใหญ่จะมีปัญหาอยู่องค์กรเดียว
พี่พศเคยรวมตัวกับเพื่อนๆในแวดวงแบบว่าเพื่อผลักดันอะไรพวกนี้ไหม
ไม่รว ม ฉันก็ต้องระวังมาก
แล้วพี่พศหนังเรื่องเนี้ยต้องดูแลตัวเองไหมว่าเอ้ยจะโดนตัด
อ๋อไม่โดนหนังเรื่องนี้สอนสังคม
ใช่เออ เออ
สอนให้สังคมรู้จักปกป้องคนดีใครเป็นคนดีเราต้องช่วยกันปกป้องไม่งั้น
จ้ะ
มันจะไม่มีการใครเวลาใครออกมาแฉอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันปกป้องคนดี
เออ
ไม่งั้นอีกหน่อยคนที่คิดจะทำดีเขาก็ไม่กล้าทำถ้าเราไปปละละเลย
อย่างเรื่องนี้มีความคาบเกี่ยวกับศาสนายังไงบ้างพี่พศมันจะ sensitive ไหม
ไม่มีเกี่ยวกับศาสนาแค่แจ็คไปเป็นเด็กวัดแค่นั้นเองฮะ
พี่พศอย่างในฐานะคนทำหนังพอโดนจำกัดกรอบแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าได้จำกัดการทำงานเราท้อไหมคะในฐานะ
มันอยู่ที่มุมมองอ่ะคือองค์กรเนี้ยเขามองอีกแบบนึงคนทำหนังมองอีกแบบนึงพี่ว่ามันต้องดูด้วยว่าพศไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มั่นใจหนังเรารอบนี้ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไร
ไม่น่าโดนหรอกเพราะหลวงพ่อเป็นคนในเรื่องหลวงพ่อเป็นคนใจดี
จ้ะ
นะไม่เกี่ยวกับพระ
จ้ะ
หนังพี่พศส่วนใหญ่ได้เรทอะไร
ได้เรท15 10ทั่วไปกับ15
การที่หนังแบบโดนไปถึงเรท20อ่ะมันมีผลเยอะขนาดไหน
มันก็เด็กๆก็ดูไม่ได้เลยใครต่ำกว่า20ก็ดูหนังเรื่องนี้ไม่ได้เพราะตรวจบัตร
ถือว่ากระทบเยอะเหรอคะ
กระทบเสเพราะว่าหนังเขาทำมาให้วัยรุ่นดู เรื่องนี้เรื่องหุ่นพยนต์น่ะพอวัยรุ่นดูไม่ได้เขาก็เลยเลื่อนฉายคือเลื่อนฉายนี่ไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมเรื่องนะ บริษัทไฟตาเขาเป็นคนเลื่อนไม่ใช่กระทรวงเลื่อนกระทรวงก็ให้ฉายแล้วไงให้เรทแต่ให้เรท20แต่ไฟตาเขาไม่เอาเขาจะเอาเรทต่ำกว่านั้นเขาก็เลยเลื่อน บางคนเข้าใจผิดนึกว่ากระทรวงวัฒนธรรมเลื่อนนะไม่ใช่
แต่อย่างพี่พศก็เคยทำหนังที่เกี่ยวกับเอาพระมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความอ่อนไหวแค่ไหนคะในการที่จะทำเนื้อหา
ไม่แต่ของพี่อะพระเป็นแบบพระแบบว่าเป็นพระสอ
หมดเวลาแล้วนะคะจะไป
นธรรมะมากกว่าหลวงพี่แจ๊สอะไม่ได้แบบ อะไรอย่างที่หนังเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนละอย่างครับ